Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีมิถุน ลัคนาราศีมิถุนด้วยนะ วันนี้นะคะเรามาดูพลังงานเรื่องราวความรักนะคะ ของชาวมิถุนประจำช่วงเดือนธันวาคมส่งท้ายปีกันแล้วว่า พลังงานเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ พลังงาน Chariot มาเลย ช่วงนี้เราจะมีเป้าหมายในความสัมพันธ์นะคะ หลายท่านเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกว่าอยากจะมีความรักที่เป็นรักแท้ รักที่จะส่งเสริมให้ชีวิตคุณก้าวไปข้างหน้าแล้วนะ แล้วก็เริ่มรู้สึกเร่งรีบกับความรักแล้วนะคะ ใครโสดอยู่ก็บ่งบอกว่าเริ่มรู้สึกว่าอยากจะเจอกับคนที่ใช่ อยากเจอคนที่เข้ามาเป็นคู่ชีวิตนะคะ แล้วก็อาจจะมีความใจร้อนในการตัดสินใจนิดนึงนะ การตัดสินใจเนี่ยมันบ่งบอกว่าถ้าใครที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าถูกใจนะ หรือรู้สึกว่าเราคุยกันแค่ไม่กี่วันแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่คลิกกัน ก็มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะตกหลุมรักใครบางคนแบบรวดเร็วมากๆได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวมิถุนนะมีพลังงานของ The Tower มานะ The Tower ใครนะคะที่โสดอยู่มีโอกาสจะได้สละโสดแล้วนะ จะได้ลงจากคานจะได้นะคะ พบเจอกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ ความโสดมันจะถูกย่อยสลายแล้วนะคะ ได้สละโสดได้เจอคนที่ใช่ ได้เจอจุดเปลี่ยนของชะตาชีวิตครั้งใหม่นะกำลังจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเข้ามาแล้วรู้สึกว่าอยากจะเติมเต็ม อยากจะลงทุนในความสัมพันธ์เพื่อที่ให้เราทั้งคู่นั้นนะคะ ได้มีการเติบโตทางความ สุขแล้วก็เป็นคู่ชีวิตกันไปในอนาคตประมาณนั้นนะ หรือนะคะใครมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยนะต้องระมัดระวังเรื่องของการที่เราอาจจะทะเลาะกันนะคะ ถึงขั้นที่บางทีเนี่ยอาจจะได้แยกกันอยู่นะ ทะเลาะกันถึงขั้นได้นะคะ ใจร้อนในการเหมือนบอกเลิกบอกจบความสัมพันธ์ต่างคนต่างไปนะคะ ให้เขากลับไปพิจารณาตัวเองใหม่เพื่อที่ว่าถ้ามันไม่มีอะไรดีขึ้นก็นะคะ อาจจะต้องจบกันอย่างถาวรไป แต่ด้วยความจบนะ มันเป็นการจบที่แบบใจร้อนเนาะ เพราะว่า Chariot เนี่ยคือการตัดสินใจไวการลุยไปข้างหน้า ไม่รู้แหละว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยไพ่ตามมามันเป็น The Tower ถ้าจะต้องจบก็คือต้องจบนะ ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมาใจดีมาอ่อนโยนอ่อนแอกับอะไรทั้งนั้นเนาะ หรือถ้าเจอคนที่ใช่เนี่ยนะคะ ถูกใจคุณก็พร้อมจะคุยเลยนะคะ ไม่ได้มาว่า จะต้องเป็นรักแท้ไหม จะต้องเป็นคนที่ใช่หรือเปล่านะคะ ค่อยไปพิสูจน์เอาข้างหน้านะคะ หรือว่าใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ถ้าสุดท้ายแล้วเขาไม่พยายามลงทุนไม่พยายามตั้งใจที่จะทำให้เราได้อยู่ต่อไปด้วยกันเนี่ยคุณก็พร้อมสำหรับการเดินต่อไปข้างหน้า พร้อมที่จะ move on เปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอกับผู้คนใหม่ๆนะคะแล้วก็จะเป็นช่วงที่เราเนี่ยมีความรู้สึกว่า เด็ดขาดกับการตัดสินใจในการมีคู่ชีวิตมากขึ้นไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตามนะคะพลังงานของความเป็นหนึ่งถ้วยที่ตนเองนะบ่งบอกว่า เราต้องการความสบายใจต้องการแรงที่มันเป็นพลังงานบวกให้กับตัวเองให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่ามันอิ่มเอิบไปด้วยความรู้สึกดีๆความชื่นใจเนาะไม่ต้องการความ toxic ไม่ต้องการอะไรที่มันเป็นข้ออ้างหรือว่าไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นที่จะต้องทำให้คุณเนี่ย ต้องมาคิดเยอะคิดมากนะไม่ชอบคิดอะไรเยอะนะช่วงนี้คิดปุ๊บทำปั๊บเลยทันทีนะคะไม่ชอบไม่พอใจไม่ถูกใจนะคะก็บ่นเลยทันทีนะหรือว่าบอกเลิกเลยทันทีนะไม่สนอะไรทั้งนั้นนะไม่สนว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาจะดีแค่ไหนจะคบกันมา9ปี10ปีก็พร้อมสำหรับการที่เราจะบอกเลิกลานะคะ ช่วงนี้ใจร้อนนิดนึงต้องระมัดระวังด้วยนะคะมีพลังงานของความแปดไม้เท้าเนี่ยคือการลุยไปข้างหน้านะโอกาสมันมาสิ่งที่มันเข้ามาแล้วเนี่ยคุณพร้อมที่จะทำพร้อมที่จะลงมือพร้อมที่จะจัดการนะคะหากเรารู้สึกว่าคนนี้เข้ามาเนาะคนโสดเนี่ย คุณรู้สึกว่ามันดูไปในทิศทางที่ดีเราโอเคแหละเข้ากันได้ในระดับหนึ่งบางทีคุยกันไม่เกินนะคะ7ชั่วโมง8ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีอาการตกหลุมรักใครบางคนแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะจะดีไม่ดีจะยังไงก็ตามเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปนะคะค่อยๆคุยกันไปค่อยๆใช้เวลาศึกษากันไปเราก็จะเน้นสถานการณ์ประมาณนี้เนาะมีพลังงานนะคะของชาวธาตุน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะพลังงานของชาวราศีกรกฎนะคะพลังงานของคนที่เราก็อาจจะเคยรู้จักกันมาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ห่างหายกันไปวนกลับมาด้วยพลังงานของชาวธาตุลมนะเมถุนตุลกุมนะคะพลังงานของชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าพลังงานของชาวต่างชาติหรือว่าคนในเครื่องแบบนะคะหรือว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะคนที่ทำงานมาแอบรักแอบชอบเนาะหรือคุณแอบรักแอบรู้สึกดีกับใครนะคะมันบ่งบอกว่าคุณพร้อมที่จะสารภาพความในใจเลยอะเพราะมันสิ้นปีแล้วอะเนาะไม่รู้ว่าจะต้องรอไปถึงเมื่อไหร่นะคะถ้าใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ The Tower ก็จะได้จบต่างคนต่างแยกย้ายนะคะแล้วเราก็จะได้ไปลงทุนหัวใจให้กับคนอื่นจะได้ไม่ต้องมาคิดเองเออเองเราจะได้ move on นะคะอะไรที่มันคาใจเนี่ยอย่างน้อยมันจะได้ไม่ต้องมากังวล ไม่ต้องมานอนคิดอยู่คนเดียวว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรหรือเราชอบกันหรือเปล่าใจเราตรงกันไหมคุณพร้อมสำหรับการระเบิดอะไรที่มันค้างคาอยู่ในใจใครที่เป็นคู่ชีวิตกันนะคะเป็นแฟนกันเป็นคู่ชีวิตกันอยู่แล้วเนี่ยจะทะเลาะกันนิดนึงนะในช่วงนี้จะมีการทะเลาะกันค่อนข้างที่จะรุนแรงอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันแบบนะคะต่อปากต่อคำแต่ว่าเราได้ เปิดอกคุยอะค่ะเหมือนกับเรานะคะได้เคลียร์ความในใจเนาะได้เปิดอกนั่งคุยกันตรงๆเลยนะว่าเป้าหมายในความสัมพันธ์เนี้ยเราจะไปอย่างไรต่อนะเพราะว่าจะขึ้นปีใหม่ขึ้นปีหน้าแล้วนะจะต้องมากังวลจะต้องมาเผชิญกับเรื่องเดิมๆคุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วหรืออะไรก็ตามที่คุณผิดพลาดคุณก็พร้อมสำหรับการที่เราจะยอมรับความจริงนะคะพร้อมสำหรับให้คนรักเนี่ยเขาเปิดอกในการพูดมาตรงๆเลยว่าเขาต้องการให้คุณเปลี่ยนแปลงอะไร The Tower มีพลังงานของการที่คุณเองก็อยากจะเปลี่ยนแปลงทัศนคติลดละเลิกในสิ่งที่ไม่ดีนะคะเพื่อที่จะได้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยบรรยากาศดีๆเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อะค่ะชาวมิถุนมันจะเน้นในเรื่องของการ ให้ทุกอย่างมันจบให้ทุกอย่างมันสิ้นสุดให้ทุกอย่างมันแตกสลายไปแต่เพียงเท่านี้นะคะอะไรใหม่ๆอะไรดีๆถ้ามันจะต้องเข้ามาในช่วงปีหน้าฟ้าใหม่ก็เหมือนคุณภาวนาให้มันเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้ต้อนรับสิ่งดีๆนะคะอะไรที่มันไม่ดีก็อยากจะทิ้งเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะThe Wheel of Fortune นะคะมันก็อาจจะมีทั้งพลังงานดีพลังงานไม่ดีทะเลาะกันบ้างนะคะพลังงานที่มันมืดมนบ้างตึงๆกันไปบ้างแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ The Wheel of Fortune นะคะการก้าวไปข้างหน้าการเป็นจุดเปลี่ยนการก้าวข้ามผ่านจากความที่มันยากลำบากในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะสามารถผ่านไปได้ถึงแม้ว่ามันจะมีทั้งเรื่องไม่ดีบ้างนะคะหรือว่ามันอาจจะบางท่านเนี่ยตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เสี่ยงมากๆเลยว่าจะเลิกหรือจะได้ไปต่อมันก็จะได้มีโอกาสสำหรับการได้คุยกันได้เคลียร์กันแบบจริงจังเป็นทางการในช่วงนี้นะคะจริงๆเนี่ยอยากจะบอกชาวมิถุนว่า ช่วงนี้เป็นพลังงานที่ดีนะยิ่งใครนะคะที่รอคอยการสร้างครอบครัวรอคอยการแต่งงานรอคอยการมีบุตรนะบ่งบอกว่าเราจะได้รับข่าวดีการมีบุตรมีบริวารการได้แต่งงานนะคะหรือว่าการได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการมั่นหมายเกิดขึ้นเนาะใครที่คบกันมานานยังไม่ได้แต่งนะหรือยังไม่ได้ไปอยู่ด้วยกันเนี่ยคุณก็มีโอกาสนะที่คุณจะพิจารณาว่าถ้ามันดูมันมั่นคงก็จริงแหละแต่มันดูไม่มีอนาคตมันดูไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวมันดูไม่ได้เป็นคู่ชีวิตเนี่ยคุณก็ไม่อยากจะมาเสียเวลานะคะที่จะคบกันทางไกลคบกันแบบเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะเราจะถูกเทถูกทิ้งหรือเปล่าหรือว่าสุดท้ายแล้วในระยะห่างหรืออะไรที่มันไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยไม่ได้เป็นคู่ชีวิตกันในรูปแบบที่มันควรจะเป็นเนี่ยคุณไม่อยากจะจินตนาการและก็พร้อมสำหรับการจะพูดคุยนะคะเรื่องของการแต่งงานเรื่องของการไปใช้ชีวิตคู่ร่วมกันใครที่คบกับชาวต่างชาตินะคุณก็รู้สึกว่าอยากไปอยู่กับเขาแล้วอยากไปเป็นคู่ชีวิตกันอยากจะสร้างครอบครัวแล้วนะคะ อยากมีบุตรแล้วอยากมีอะไรที่มันรู้สึกจับต้องได้นะไม่ได้เป็นแค่ความรู้สึกหรือคำพูดจากลมปากเท่านั้นนะคะช่วงนี้ก็ซีเรียสนิดนึงนะคะแล้วก็เร่งรีบด้วยนะใจร้อนเนาะจะเอายังไงจะเอายังไงนะคะอะไรอย่างนี้นะคะ มีพลังงานของการที่คุณจะได้ไปพบเจอ การใช้เวลากับครอบครัวคนรักนะคะหรือใครเป็นคู่ชีวิตกันอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันเนาะมีเวลาในการดูแลซึ่งกันและกันมากขึ้นไปไหว้ครอบครัวนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านแฟนทางบ้านคุณนะเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างมันก็จะเริ่มดีขึ้นเล็งใครไว้แอบชอบใครนะแอบรู้สึกดีกับใครนะมันบ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้ ในการชูดเป้าหมายหรือแอบชอบใครเนี่ยมีโอกาสที่จะได้แสดงออกทางความรู้สึกตรงๆกับเขานะคะอย่างจริงจังแต่ว่าก็ต้องระวังด้วยเนาะบางทีเนี่ยเห็นว่าชาวราศีมิถุนคุณไปชอบคนที่เขาดื้อนะหรือคนที่เขาก็จีบยากมากๆมันก็อาจจะถูกปฏิเสธกลับมาได้นะคะเป็นแรงสะท้อนที่ทำให้คุณก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเราจะไม่ไปต่อหรือเราจะไม่ชอบเขาดีหรือต้องระวังด้วยเนาะว่าเราอาจจะไปชอบคนที่เขาเนี่ย มีความเพียบพร้อมมากกว่าคุณหน้าที่การงานดีกว่าคุณหรือเขามีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่าคุณนะคะทำให้การที่เขาจะสนใจคุณบางทีเนี่ยมันน้อยมากๆหรือมันเป็นเพียงแค่แบบเศษเสี้ยวหนึ่งของความรู้สึกเขาที่เขาโฟกัสมาที่คุณนะคะใครที่ไม่ใช่ใครที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยเราต้องเผื่อใจเอาไว้สำหรับการ move on นะคะนะ หรือใครที่เรารู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากจริงๆหรือมันไม่เหมาะสมมันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้เนี่ยก็นะคะยอมรับความจริงแล้วก็เหมือนกับนะคะเคารพ ความรู้สึกของตัวเองว่า ในความรู้สึกที่ผ่านมามันก็มีความรู้สึกดีๆที่มอบให้แก่กันแต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้เราก็ต้อง move on ออกไปนะคะเพื่อที่ว่าไปเจอคนใหม่ๆไปเจอคนดีๆที่เขาพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณดีกว่านะคะถ้าจะต้องมาอยู่ในจุดที่เราไม่สามารถจะเป็นตัวของตัวเองได้หรือเราต้องมาคอยคิดตลอดว่าในปลายทางมันจะเป็นเส้นชัยอย่างไรเนี่ยมันจะทำให้คุณเหนื่อยต้องมองหาใครสักคนหนึ่งที่พร้อมจะวิ่งไปข้างหน้าไปเส้นชัยแล้วก็จับมือให้กำลังใจให้คุณมีเรี่ยวแรงกำลังแรงกายแรงใจให้คุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกดีๆจริงๆเนาะเพราะว่าถ้าเราความรู้สึกดีความ ในใจมันฟูเนี่ยนะหัวใจมันฟูเนี่ยคุณก็จะมีเรี่ยวแรงไปทำมาหากินแล้วก็ไม่ต้องมาคิดมากเรื่องคนรักไม่ต้องกังวลว่าเขาจะวางแผนในอนาคตอย่างไรนะคะก็ถือว่ามันจะเป็นช่วงที่มันอาจจะ ไม่ได้เป็นช่วงโรแมนติกเนาะมันเป็นเหมือนกับช่วงเวลาของการ สะสางช่วงเวลาของการจัดการช่วงเวลาของการค่อยๆคลี่คลายประมาณนี้มากกว่านะคะโอเคค่ะอย่างไรก็ตามนะคะวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้หากชอบในการอ่านไพ่นะคะก็อย่าลืมนะในการกดไลค์กด Subscribe ใครยังไม่กดติดตามติดตามกันไว้นะเป็นกำลังใจให้ไฮหน่อยเนาะเดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตทุกวันเลยนะคะทุกๆวันเลยนะ ติดตามกันได้นะคะหรือว่าใครที่รู้สึกว่าอยากดูดวงส่วนตัวแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะมีแอดด้วยนะ @hytarott ติดต่อกันเข้ามาได้เพราะการดูดวงส่วนตัวจะเจาะลึกละเอียดและแม่นยำและเป็นการส่วนตัวมากกว่าวันนี้สวัสดีค่ะ